สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ่ะเพรออีกสองคนอีกแล้วนะคะดิชานเจนไ์ใคซี่ค่ะดิชานเท็กค่ะดีนะคะลำพังที่ร้านอาหารค่ะที่ที่ไหนคะที่เค็กซ์ตัดแกนค่ะซอย12ค่ะคะ่ะเามาประเดมร้านเลยค่ะก็หมายว่าเป็นร้านใหม่เราวันนี้ไม่เคยมาก่อ,อนชื่อร้านได้ไหมค่ะค่ะชื่อร้านนะคะ Qhan Qhan Coffee ค่คคคคะ,<ล>ะค เด็กซีน่าพูดชื่ออะไรเด็กซีน่าถามคือเขาว่าเมนูมีอะไรบ้างอันนี้เป็นคัสเปิลเซกนะคะแล้วก็เมครื่องดื่มอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยนะคะเป็นพวกข้าวผัดผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะมีพิซซ่าด้วยนะคะส่วนเครื่องดื่มนะคะก็จะมีพวกเอสเปรสโซ่นะคะจะมีฟรีนมสดมีหมดเลยเนาะ ปปาาีเเ็นท่มออสมุดปากสมุดที่ปากค่ะวันนี้นะคะเรากำลังมีสี่คนก็จะมีอภิชาคุณเคีแล้วก็คุณเพชรไอเด้าคุณจูนี่แล้วก็คุณแพรไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายค่ะก็ดีว่ะการส่วนตัวค่ะยังไม่มีเวลาค่ะแล้วก็มาลองาต่วันนี้นะคะก็ฝนตกนะคะแล้วได้บรรยากาศในการกินอาหารไปกินซูเร็ดกินซูเนย์อะไค่ะตอนนี้ก็เป็นแบบฟ้าหวางฝนสาย่าคุณแพ้ เิดเออะมาค่ะเราไม่แน่ใจว่ารายการนี้เป็นรายการอาหารหรือว่าเป็นรายการอะไรเราก่อนกินเราไม่แน่ใจว่าเหมือนกันทักทวอมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวีตกเกิร์สซิ o เพื่ความค่ะ้นะค สเต็หมดนะคะก็จะมีขนมปังไฟฟลาฮอทจอย่อนแล้วก็มีสเตหมแล้วก็ไข่ดาเอไวเหลือเราคิดอะไรเนาะพ่ผ้าเดี๋ยวจะมีสัะงย่เราคิดีโอเคจะกลับขาคลิปแค่ะ

เยอะมากค่ะตอนที่เรากินไม่หมดเลยเนาะปกติเจมเป็นคนกินเยอะนะอุ้ยจริงๆริงเธยกินเยอะนะดนนแต่กินนั่นเรื่อยๆก็ไม่ได้ก,กินอะไรเยอะโอเคอ่ะอน,นี่คขาเหลือเยอะปกติเจมเป็นคนกินจุก,กินเยอะมากค่ะเจมไปกินกินอะไรก็ไม่เหลืออะไรค่ะแต่ครั้งนี้เจม กินทุกอย่างที่กระดูกด้วยทุกอย่างปกติเนี่ยก็กินไม่เหลือนะคะกินไม่เหลือกระดูกค่ะปกติเนี่ยจะกินกระดูกเทาร่ะสปดนี้นะคะเราก็มากันที่ร้านเลยนะคะร้านกาแฟอั e c นะคะ้ก็เลย คุณคุณไม่ใช่ร้านคิวผ่านร้านคุณคุณนะครับร้านคุณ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 ภาษาอะไรคะสเปรย์อุ้มภาษาสเปรย์ถึงว่าเม่ออาบน้ำออกไหมคะรอตั้งนานค่ะชื่ออะไรคะ ร้านคุ้นเคยสอบฟีนะคะที่ัะแคนซอบสิจะอยู่กับที่นี่พิเศษกว่าวิชายิ้มป่าแลวคราวนี้นะคะอีจีก็พาเราเลยไปเลี่ยวไปแ่ะนะคะ ขี่มาก่อนขี่ไปตั้งไกลผ่านตั้งหกซอยตอนนี้ค่ะข้ออากาศแดดเริ่มมาแล้วรู้สึกร้อนๆที่หลังรถตอนนี้ธรรมดาแดดเมืองไทยมป่ะที่นี่สเปนนี่สเปนนี่สมัยอ่ะชื่อนี่ต่ออย่าไปอยู่สเปนเลยชูฮันชูฮันยังไงก็อย่าลืมมา ที่นะคะแอนด์เซนส์12ค่ะค่ะสวัสดีนะคะผู้กำกับแห่งก็ขอบคุสะทายดีจัดร้านคือสปาเซนด์โซ่ผมแอนด์เมคอัพนะคะร้านสุรศักดิ์ขอบคุณร้านคุณคุณคุณพี่ค่ะขอบคุณภูมิกาบค่ะนักเจริญกิจขอบคุณสปอนเซอร์โคโครานะคะขอบคุณชาเขียวมะชชาค่ะแล้วก็ที่ขางนะคะถ้าไม่เห็นเราก็ไม่มีประเด็นวันนี้นะคะขอบคุณตะก้อนค่ะ น่ะเชื่อน่พอค่ะเรดดีชางสนทนาักมเมืองลาดดีชางสืยนะใช่เลยค่ะสวัสดีค่ะราณคันลาบิกาช่งใหม่มาสรวันี้สวัสดีค่ะสวัี your bedroom